ก็สวัสดีค่ะ พี่น้อง ของครอบครัวแห่งแสงสว่างของ DaoJurai ข้อความต่างมิติวันนี้ก็เป็นการเปิดเผยหรือ Disclosure ของ John F. Kennedy นะคะ ที่เขาเป็น ประธานาธิบดีของอเมริกา ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในมิติที่สูงกว่ามิติ 3 ของเรามาก ก็คือ John F. Kennedy เนี่ยเขาก็มาสวัสดีอเมริกาและโลก ซึ่งเขาสื่อสารมาทางช่องทางของอิรินาวาราเกส เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก เขาก็บอกว่าฉันชื่อ John F. Kennedy เขาเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา แล้วเขาบอกว่าฉันน่ะดีใจที่ได้กลับมาแล้วก็มันเป็นเวลานานแล้วอะตั้งแต่การสื่อสารครั้งสุดท้ายของฉันนะที่ผ่านช่องทางนี้ คุณนะกำลังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งเลย ซึ่งเป็นที่อนาคตของมนุษยชาติก็จะถูกตัดสินในวันนี้ ฉันน่าจะเปิดเผยความจริงเพิ่มเติมต่อไป แล้วก็กำจัดคำโกหกที่แพร่กระจายสู่มนุษย์น่ะโดยนักวิทยาศาสตร์และก็รัฐบาลเชิงลบ ฉันสังเกตจากมิติที่สูงกว่าเนี่ยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณตลอดมา 55 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่น่ะฉันออกจากร่างกาย ชนชั้นอีลิทน่ะคนเดียวเลยที่วางแผนลอบสังหารฉัน ฉันน่ะยังคง เหมือนกับพวกเขาอ่ะหลอกลวงโลกแล้วก็เล่นเกมหมากรุกกับมนุษยชาติทุกวัน ในระหว่างที่ฉันน่ะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ฉันน่ะต้องการที่จะเปิดเผยอาชญากรรมของพวกเขาต่อมนุษยชาติหรือต่อประชากรมนุษย์ของโลก 3D ความจริงอ่ะที่ซ่อนอยู่และก็อื่นๆอีกมากมายแต่มันน่าเสียดายเลยที่มันนะไม่เกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นนะชีวิตของคุณนะก็จะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เรื่องไร้สาระของโลกมิติที่ 3D เนี่ยก็จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คุณน่ะต้องตระหนักว่าการที่แทนที่สมาชิกคนเก่าของรัฐบาลน่ะด้วยสมาชิกคนใหม่ทั่วโลก แบบนี้มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาสำหรับมนุษยชาติ แล้วก็ระบบการปกครองทั้งหมดน่ะมันจำเป็นต้องออกไปแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยกลุ่มบุคคลอย่างสภาที่คอยดูแลประชาชนเนี่ยอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีความปรารถนาที่จะนำระบบผู้นำใหม่มาใช้ เช่นมองตรงไหนที่ทุกอย่างมันก็จะดูโปร่งใสไปหมดเสร็จแล้วก็จะมีการหารือเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ทั้งหมดกับทุกคนโดยไม่มีอะไรต้องปิดบังกันเลย แล้วก็ผู้นำโลกทุกคนนะพวกเขาก็ต้องไปรวมแล้วก็รวมกันทั้งลูกน้องแล้วก็พวกเขาด้วยดูพวกเขาตอนนี้สิพวกเขาก็ยังคงวิ่งไปรอบๆแล้วก็วางแผนการเคลื่อนไหวต่อไป สิ่งที่พวกเขาทำล้วนเสียหายถึงแก่นกระดูกก็พวกเขาก็กลับไม่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์เลย ผู้บริสุทธิ์หลายล้านคนก็ต้องเสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์เขาเพียงเพื่อสนองความโลภของพวกเขา ส่วนความจริงก็ยังคงถูกเปิดเผยต่อไปก็ผ่านช่องทางที่เชื่อถือได้นี้ของกองกำลังแสงกาแล็กติก แล้วก็ผู้รักชาติที่รักเนี่ยโปรดอย่าลืมว่าคุณนะแข็งแกร่งแล้วก็ฉลาดกว่าพวกเขาด้วย และสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเหล่านี้เขาก็พยายามแบบเอาชีวิตรอดมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป และก็หลายคนก็กำลังถูกถอดออกจากความเป็นจริงเนี่ยแม้ว่าจะมีการต่อต้านก็ตาม เหล่าจิตวิญญาณมืดที่เสียหาย The Corrupted Souls ก็สร้างเรื่องโกหกมากมายเลยเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งเกี่ยวกับการลงจอดบนดวงจันทร์ซึ่งมันเป็นเรื่องเท็จ ดาวเคราะห์ดวงจันทร์ในช่วงเวลานั้นก็ถูกครอบครองโดยกองกำลังแห่งความมืดซึ่งมีฐานบนดวงจันทร์แล้วก็พวกเขาก็อยู่ที่นั่นชั่วระยะเวลาหนึ่ง และพวกเขาก็ใช้นักวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ในการทดลองและก็การวิจัยพวกเขาจะไม่มีวันยอมให้ยานอวกาศจากโลกลงจอดบนอาณาเขตของตนบนดวงจันทร์ ตอนที่ผมมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาผมก็ผลักดันให้นาซามีหน่วยงานอวกาศเพื่อส่งมนุษย์คนแรกไปยังดวงจันทร์แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ก็เนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของผมมาถูกตัดให้สั้นลงอย่างกระทันหันและมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลย เมื่อผมมาถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 ก็ด้วยการถูกกระสุนปืนทุบที่ศีรษะอย่างโหดร้ายขณะที่ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ตอนที่ขบวนคาราวานของประธานาธิบดีกำลังขับรถผ่านดิลลี่พลาซ่าในตัวเมืองดัลลัสของรัฐเท็กซัส มีพลพวกซุ่มยิงหลายคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการสังหารมนุษย์ของฉันเนี่ยก็คือตัวฉันเนี่ยพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันพวกเขาทำให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ผ่านวันนั้นไปได้ มนุษยชาติในปี 2024 ยังไม่รู้ว่าใครลอบสังหารฉันด้วย องค์การที่รับผิดชอบการเสียชีวิตของฉันก็คือหน่วยงานรัฐบาลในสหรัฐอเมริกา ที่มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต่างประเทศและก็ประเด็นระดับโลก แล้วก็ยังเป็นผู้มีอำนาจด้านข่าวกรองในความมั่นคงแห่งชาติของอเมริกาอีกด้วย ฉันตกใจมากเลยที่ได้เห็นว่านาซาลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 1969 ได้อย่างไร แทนที่จะให้มนุษย์คนแรกลงจอดบนดวงจันทร์ หน่วยงานอวกาศของสหรัฐอเมริกาก็กลับแกล้งทำให้เป็นเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดเลยสำหรับมนุษยชาติ พวกเขาก็จัดฉากทั้งหมดด้วยการลงจอดบนดวงจันทร์ในรัฐเนวาดา ในพื้นที่ Area 51 ในทะเลทราย แล้วทุกอย่างก็ถูกเขียนบทแล้วก็จัดฉากโดยใช้สตูดิโอภาพยนตร์เพื่อครอบคลุมงานทั้งหมด การนำเสนอการลงจอดบนดวงจันทร์ก็มีปัญหาที่ชัดเจน จากข้อมูลของนาซานักบินอวกาศ 2 ใน 3 คนเขาใช้เวลาเกือบ 22 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องบนพื้นผิวของดวงจันทร์ หากคุณเคยเห็นนักประดาน้ำลงทะเลในสมัยนั้นน่ะ พวกเขามักจะนำถังออกซิเจนติดตัวไปด้วยอย่างน้อยก็1ถัง ซึ่งมักจะให้ออกซิเจนประมาณ 1 ชั่วโมง คุณลองจินตนาการดูว่านักดำน้ำลึกจะต้องใช้ถังออกซิเจนกี่ถังในการอยู่ใต้น้ำมา 22 ชั่วโมง คำตอบก็คือว่าเขาหรือเธอจะต้องมีถังออกซิเจน 22 ถัง จึงจะสามารถอยู่ได้นะใต้มหาสมุทรได้เป็นเวลาถึง 22 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามกระเป๋าเป้ที่นักบินอวกาศ 2 คนสวมอยู่นั้นนะอยู่ได้ยาวนานถึง 22 ชั่วโมง แน่นอนว่ามันไม่เป็นความจริง ปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือยานโรเวอร์ที่นักบินอวกาศทั้งสองเคยขับบนพื้นผิวของดวงจันทร์ มันก็พอดีกับยานอวกาศขนาดเล็กได้อย่างไร พวกเขาเคยลงจอดบนดวงจันทร์คำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้ impossible มันเป็นเรื่องที่โกหก อีกประเด็นหนึ่งหากคุณได้เห็นว่ายานอวกาศมีลักษณะอย่างไร ที่เคยลงจอดบนดวงจันทร์ มันจะต้องดูแข็งแกร่งมากหรือปลอดภัยเมื่ออยู่ในอวกาศ คำตอบก็คือไม่จริง ถ้านักบินอวกาศ2คนเนี่ยใช้ยานอวกาศลำนี้ในอวกาศจริงๆพวกเขาก็จะตายจากรังสีที่อยู่ในอวกาศ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในปี 1969 ควรจะพูดคุยกับนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงเช่นกัน โครงการของนาซาในขณะนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีมาทำเลย คุณควรจะเห็นด้วยตัวเองว่าโทรศัพท์มีลักษณะเป็นอย่างไรในปี 1969 นอกจากนี้หากนาซานะจะส่งกระสวยอวกาศพร้อมนักบินอวกาศ3คนนะไปยังดวงจันทร์จริงๆพวกเขาก็จะต้องจัดการกับปัญหาใหญ่ เพราะเหล่ากองกำลังแห่งความมืดพวกเขามีฐานอยู่บนดวงจันทร์ในเวลานั้น หากยานอวกาศของมนุษย์เข้ามาใกล้ดวงจันทร์ พวกเขาก็จะถูกทำลายโดยกองเรือยานแห่งความมืดทันที พวกความมืดบนโลกในสหรัฐอเมริการู้ข้อมูลนี้ดี นั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาแกล้งทำเป็นว่ามีการลงจอดบนดวงจันทร์ เหตุใดพวกหน่วยงานมืดเชิงลบจึงจัดงานอวกาศนี้เพราะในเวลานั้นพวกเขาต้องการเอาชนะสหภาพโซเวียตในการแข่งขันอวกาศ เพื่อลงจอดมนุษย์เนี่ยคนแรกบนดวงจันทร์เพื่อแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าสหรัฐอเมริกาบนโลกนั้นเหนือกว่าเพียงใด และเหตุใดสหภาพโซเวียตจึงไม่ประสบความสำเร็จในการลงจอดของนักบินอวกาศบนดวงจันทร์เพราะพวกเขาพยายามที่จะทำมันจริง แล้วก็เหตุใดนักบินอวกาศชาวอเมริกัน3คนจึงไปพร้อมกับการลงจอดบนดวงจันทร์ปลอมเนี่ย ในตอนแรกนักบินอวกาศเหล่านี้คิดว่าพวกเขากำลังจะไปดวงจันทร์จริงๆ พวกเขาก็ฝึกซ้อมทุกวันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอวกาศนี้เมื่อนักบินอวกาศทั้ง3คนนี้พบว่าการลงจอดบนดวงจันทร์นั้นเป็นของปลอม ในเวลานั้นพวกเขาก็ได้ลงนามในข้อตกลงก็ไม่เปิดเผยข้อมูลแล้ว ซึ่งจะไม่อนุญาตให้พวกเขาพูดถึงสิ่งที่พวกเขาคาดว่าจะเห็นบนดวงจันทร์ เหตุผลหลักที่นักอวกาศก็คือชาวอเมริกันเหล่านี้ตกลงที่จะลงจอดบนดวงจันทร์ในฉากของภาพยนตร์ของเขาเพราะว่าพวกเขาได้รับสัญญาว่าจะมีเงินจำนวนมากเลยจากกลุ่มหน่วยงานมืด Dark Ones สำหรับการทำเช่นนี้ และพวกเขาก็รู้ด้วยว่าพวกเขากำลังจะโด่งดังไปทั่วโลกเนื่องจากคาดว่าจะเป็นผู้ชายคนแรกที่ไปถึงและก็ได้ลงจอดบนดวงจันทร์นักบินอวกาศเหล่านี้ก็หลอกคนทั้งโลกและก็เก็บเรื่องโกหกนี้ไว้จากมนุษยชาติไปตลอดชีวิต มันก็เป็นเวลาเกือบ55ปีผ่านไปแล้วนับตั้งแต่ภารกิจยานอพอลโล 11 บนดวงจันทร์ ที่เกิดขึ้นเหตุใดจึงไม่มีประเทศอื่นลงจอดบนดวงจันทร์เลย สหรัฐอเมริกาเขามีความก้าวหน้าในหน่วยงานอวกาศของตนมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกหรือไม่ ประเทศอื่นๆในโลกต่างเขาพยายามทำมันจริง นั่นคือสาเหตุที่มันไม่เกิดขึ้น คำถามที่แท้จริงก็คือว่าเหตุใดอเมริกาจึงไม่นำนักบินอวกาศชายหรือหญิงไปดวงจันทร์เป็นเวลานานกว่า 55 ปีแล้ว เหตุผลก็คือพวกเขาไม่มีเทคโนโลยีอวกาศแม้แต่ในปี 2024 ที่จะลงจอดให้แก่นักบินอวกาศเพื่อไปบนดวงจันทร์และพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน ในปี 1969 คุณคิดว่าถ้าสหรัฐอเมริกาสามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้พวกเขาก็จะไม่ทำมัน แน่นอนว่าพวกเขาจะลงจอดบนดวงจันทร์เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาก้าวหน้าไปมากเพียงใดแต่พวกเขาทำไม่ได้ภารกิจนักบินอวกาศเหยียบดวงจันทร์โดยนาซาทั้งหมดเป็นของปลอมแล้วก็เป็นการจัดฉากขึ้นมา ตอนนี้ผมจะพูดถึงการลงจอดบนดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศแบบไร้คนขับ ซึ่งหมายถึงว่ายานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์อยู่ในนั้นโดยประเทศอื่นๆในโลก คาดว่าอินเดียส่งยานอวกาศจันทรายาน ก็คือจันทรายาน 3ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ขออภัยด้วยที่ต้องบอกคุณในเรื่องนี้แต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงการลงจอดนั้นก็เป็นของปลอมพวกเขาสร้างกิจกรรมอวกาศนี้ขึ้นแบบเสมือนจริงแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ CGI หรือภาพที่สร้างจากคอมพิวเตอร์เอฟเฟกต์ภาพพิเศษที่สร้างขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เพื่อให้ดูเหมือนว่าพวกเขาลงจอดบนดวงจันทร์ สิ่งเดียวกันนะสำหรับการลงจอดบนดวงจันทร์ของจีนที่ชื่อว่า China Moon นะโดยโครงการอวกาศฉางเอ๋อ นั้นนะก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลยภารกิจบนดวงจันทร์นั้นเป็นของปลอมทั้งสิ้นและเป็นการจัดฉากให้เสมือนจริง เรื่องเดียวกันกับยานอวกาศไร้คนขับของญี่ปุ่นนะที่ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 นะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมันถูกสร้างขึ้นจริงสุดท้ายและก็ล่าสุดก็คือการที่ดวงจันทร์ลงจอดโดยสหรัฐอเมริกาพร้อมกับโอดิสซี ก็คือภาพที่สร้างจากคอมพิวเตอร์เอฟเฟกต์ภาพพิเศษที่สร้างขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 มันก็ไม่มีอยู่จริงและก็ถูกสร้างขึ้นจริงเช่นกัน การลงจอดบนดวงจันทร์น่ะมันปลอมทั้งหมดเลย มันไม่ได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไรบนพื้นผิว ดวงจันทร์ของคุณก็ได้รับความเสียหายอย่างมากโดยมีหลุมปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่จำนวนมากทั่วดาวเคราะห์ดวงจันทร์บนพื้นผิวดินสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสัญญาณจากการต่อสู้ทางกาแล็กติกในช่วงหลายปีที่ผ่านมากับกองกำลังแสงกาแล็กติกกับกองกำลังแห่งความมืดเพื่อแย่งชิงดวงจันทร์กัน มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่มนุษยชาติแม้ในปี 2024 ยังไม่มีเทคโนโลยีในการลงจอดนักบินอวกาศหรือยานอวกาศแบบไร้คนขับบนดวงจันทร์เนื่องจากถูกควบคุมทางเทคโนโลยีโดยกลุ่มหน่วยงานมืด Dark Ones ในที่สุดคนนอกโลก Outworlders หรือกลุ่มต่างดาวฝ่ายมืดก็ถูกกำจัดออกจากดวงจันทร์เมื่อปีที่แล้วโดยกองบัญชาการ Atra Command ดังนั้นตอนนี้ก็จึงไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่น และก็ไม่ได้รับการอนุญาตจากกองกำลังแสงกาแล็กติก ตอนนี้ถึงเวลาของคุณที่จะเปล่งประกายและก็ดูแล Entity แห่งความมืด Dark Entities ก็คือโดยการกำจัดสิ่งที่เหลืออยู่ออกจากตำแหน่งอำนาจบนโลก ส่วนวาระการทำลายล้างของพวกเขาก็กำลังทำให้พวกเขาขัดแย้งกัน และสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นก็จะกลับมาหาพวกเขา แผนการของพวกเขาถูกเปิดเผยทุกที่และก็ทุกวัน ก็ต้องขอขอบคุณเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติก แล้วก็ขอส่งความรักและก็กำลังใจถึงพี่น้องของฉันด้วย ให้เราอยู่อย่างปลอดภัยจาก John F Kennedy ก็มาดู เรื่องราวที่ ผ่านการติดต่อของอีริน่าวาราเกส ก็คือเป็นเรื่องของ Annunaki ก็คือว่าเป็นการติดต่อนะคะจาก Annunaki ก็ผ่านช่องทางนี้อีกครั้งหนึ่ง Annunaki ก็เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์แล้วก็ของโลก 3D Annunaki เขาก็มาสวัสดีมนุษย์นะเขาก็บอกว่าเราเป็นชนเผ่าโบราณ Annunaki ที่กลับมาอีกครั้ง ก็คือเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเรามีความจำเป็นจะต้องสื่อสารกับมนุษยชาติอีกครั้ง เราก็คือผู้ที่สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อนานมาแล้วตอนนี้คุณนะจำไม่ได้แล้วล่ะว่าคุณ ไร้ทิฏฐิแค่ไหนและชีวิตของคุณในอาณาจักรที่สูงกว่าเพราะคุณคือพระเจ้าผู้ไม่มีแก่เฒ่าเลยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเลยและคุณก็มีชีวิตอยู่เป็นนับพันปี ทุกวันนี้คุณอยู่บนโลกเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่คุณจะถูกบังคับให้ออกจากร่างกายมนุษย์ การใช้ชีวิตในรูปแบบ3มิตินั้นไม่คุ้มค่าแล้วก็ไม่เป็นที่น่าพอใจนัก ประวัติศาสตร์ของโลกแม่ธรณีมาเตอร์ไกยาเปลี่ยนแปลงไปหลายครั้งโดยไม่มีใครรู้ว่าเมื่อก่อนนี้เกิดอะไรขึ้นและเหตุใดมนุษยชาติจึงอ่อนแอมาก คุณโจมตีเราโดยบอกว่าเราชั่วร้ายแค่ไหนและมันก็ห่างไกลจากความเป็นจริงในความจริงเราเป็นอิสระเราคำนึงถึงธุรกิจของตัวเอง และก็ไม่เข้าไปยุ่งกับผู้อื่นสำหรับมนุษยชาตินั้นค่อนข้างยากเลยที่จะเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงกลายเป็นแบบนี้และสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ตอนนี้ สำหรับประเทศภาษาวัฒนธรรมและก็ศาสนาและก็เชื้อชาติจำนวนมากนั้น ก็ถูกสร้างขึ้นโดยเหตุผลนะที่ต้องการจะทำให้คุณแยกจากกันแล้วก็แตกแยกออกจากกันด้วยดังนั้นนะคุณก็มักจะมีความแตกต่างระหว่างกันแล้วก็มีเหตุผลที่จะต่อสู้กันเพื่อความแตกต่างเหล่านี้เพื่อหยุดการเติบโตทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติทั้งหมด เมื่อเราออกจากโลกคุณก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าโดยไม่มีข้อบกพร่องใดๆตำแหน่งดาวเคราะห์โลกของคุณในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมันจะดึงดูดผู้คนต่างโลกหรือต่างดาวให้มาสำรวจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับโลกไกยาอยู่เสมอมันเป็นเรื่องน่าสนุกสำหรับพวกเขาที่ได้อยู่บนพื้นผิวโลกของโลกแม่ธรณีแล้วโลกของคุณนะสวยงามมากเลยเต็มไปด้วยสัตว์และพืชที่มองไม่เห็นแล้วก็มีน้ำสะอาดที่บริสุทธิ์มหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า อารยธรรมกาแล็กซี่ก็เชิงลบหรือกลุ่มมืดจำนวนมากเขาไม่สนใจเลยที่จะอนุรักษ์สิ่งใดในโลกของคุณและพวกเขาก็ได้นำสิ่งที่น่าปรารถนาและก็เป็นเอกลักษณ์สำหรับพวกเขาติดตัวไปด้วย ในที่สุดพวกเขาก็จับคุณแล้วก็เริ่มทดลองกับร่างกายของคุณแล้วก็ทำให้ DNA ของคุณยุ่งเหยิงจนส่วนสูงลดลงอายุขัยของคุณก็สั้นมากจากปกติเคยมีอายุหลายพันปีกลายเป็นแทบจะไม่ถึง 80-90 ปีด้วยซ้ำอย่างมากที่สุดก็110 ปี และมีปัญหาด้านสุขภาพมากมายเลยก่อนที่จะมีร่างกายที่สมบูรณ์จากการทำลายของพวกฝ่ายมืด เราขอแนะนำให้คุณกลับไปสู่เส้นทางของคุณโดยตระหนักว่าคุณคือพระเจ้าและไม่ใช่แค่ร่างกายของมนุษย์โดยให้คุณนั้นเชื่อมต่อกับส่วนทางจิตวิญญาณของคุณอีกครั้งผ่านการทำสมาธิแบบเงียบๆและไม่ใช่ไปยังส่วนร่างกายทางกายภาพแต่เป็นทางจิตวิญญาณ เราปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ก็มักเตือนคุณว่าให้วิญญาณของคุณควบคุม ไม่ใช่ส่วนจิตใจที่เป็นตรรกะ ควบคุมนั้นเวลาว่างที่คุณมีในชีวิตคุณจะต้องอุทิศให้กับการทำสมาธิหลายๆวันหลายๆครั้งในแต่ละวันอย่างเงียบๆไม่ใช่โดยการต้องนั่งทำสมาธิตลอดเวลาแต่ทำสมาธิด้วยคำพูดหรือฟังคลื่นเสียงดนตรีความถี่ต่างๆหากคุณต้องการกลับไปสู่ต้นกำเนิดของการเป็นพระเจ้าหรือผู้สร้างอีกครั้ง การทำงานทางจิตวิญญาณจำเป็นต้องนำพลังของคุณกลับคืนมาแล้วก็ความแข็งแกร่งที่คุณเคยสูญเสียไปในระยะเวลาอันยาวนาน ไม่มีใครสามารถแก้ไขสิ่งที่คุณสูญเสียไปทั้งความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณแล้วก็จิตสำนึกสากล มีเพียงคุณเท่านั้นนะที่ทำได้ขณะนี้โลกภายนอกอันมืดมนนะ Dark Outworlders ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในกิจการของคุณ ในการเปลี่ยนไปใช้มิติที่ 5D สู่โลกใหม่ จิตสำนึกโดยรวมก็จำเป็นต้องยกระดับการสั่นสะเทือนของผู้อื่นให้สูงขึ้นต่อไปณขณะนี้มนุษย์ก็ยังอยู่ในขั้นตอนต่างๆของการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ความกังวลหลักที่เรามีตอนนี้ก็คือไม่มีความสามัคคีอะไรเลยระหว่างมนุษย์ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า คุณโจมตีกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆและเมื่อความจริงถูกนำเสนอให้คุณแล้วคุณก็โจมตีพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มา ที่คุณมาจากที่นั่นแล้วก็พวกคุณไม่สนับสนุนแหล่งข้อมูลนั้นเลย เราเชื่อว่าหากคุณไม่สามารถยอมรับความจริงได้แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมสำหรับก้าวต่อไปในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ ทำให้พวกเราเป็นศัตรูกันมีเพียงความมืดเท่านั้นที่ออกความคิดเหล่านี้ เราเป็นกลางและก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกาแล็กติกหรือกิจการของมนุษย์ของคุณเรากำลังสื่อสารกับคุณในฐานะผู้สร้างของคุณจุดสำคัญอีกประการหนึ่งที่คุณลืมไปก็คือว่าคุณเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกัน การแบ่งแยกตามเชื้อชาติศาสนาและอื่นๆสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นคู่และก็ภาพลวงตาของเมทริกซ์มิติที่ 3D เมทริกซ์เมื่อคุณทิ้งความเชื่อเก่าๆและก็ความผูกพันเชิงลบคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในความก้าวหน้าของคุณโดยจะต้องอาศัยความทุ่มเทและความสม่ำเสมอในการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ เชื่อเราเถิดมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงและเราเคยผ่านขั้นตอนต่างๆของความมืดและแสงสว่างในประวัติศาสตร์ของเราโปรดจำไว้ว่าเรากำลังกำหนดเส้นทางเพื่อคุณเนื่องจากคุณก็คือการสร้างสรรค์ของเรา หน่วยงานแห่งความมืดไม่แข็งแกร่งอีกต่อไปพวกเขากำลังตื่นตระหนกเพื่ออยู่รอดและก็เริ่มต่อสู้กันเองมันเกิดขึ้นมานานแล้วตอนนี้คุณต้องต่อสู้กลับกระบวนการเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย บางคนก็กำลังจะละทิ้งร่างกายระหว่างเส้นทางสู่อิสรภาพ คุณไม่สามารถเชื่อฟังผู้ปกครองหรือผู้ควบคุมแห่งความมืดบนโลกของคุณได้อีกต่อไป จงกล้าหาญและก็ยืนหยัดเพื่อตนเองและก็ผู้อื่น พระเจ้าดีวายกำลังช่วยเหลือมนุษยชาติด้วยการทิ้งระเบิดโลกของคุณด้วยความถี่สูงพิเศษจากจักรวาลความสามัคคีสันติภาพและก็อิสรภาพจะมาหาคุณเมื่อคุณพร้อมที่จะยอมรับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติก Annunaki เขาก็มอบความรักอันสูงสุดเนี่ยสำหรับมนุษย์ทุกท่านด้วยจาก Annunaki ก็ถ่ายทอดโดยอีเรนาเวราเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกก็ขอขอบคุณนะคะข้อความดีๆแล้วก็มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมีความซาบซึ้งมากเลยกับความรักของ Annunaki แล้วก็ความรักของเคนเนดีแล้วก็พี่น้องชาวแสงแห่งกาแล็กติก ทุกๆนะคะทุกๆ being เลยที่แบบพยายามลงมาช่วยเหลือเราเพราะเขารักเรามาก แต่มนุษย์เราอ่ะก็ยังมีการบ่นกันเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมๆยิ้มๆก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอ่ะที่แบบ เขาอะอยู่ที่อื่นนะเขารักเราแล้วเขาต้องการมาช่วยเรานะคะก็ขอให้ทุกท่านนะช่วยกันทำสมาธิส่งความรักไร้เงื่อนไขออกไปสู่โลกของเราเพื่อแสงสว่างที่ส่งเข้ามาให้มากขึ้นทุกวันขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ